ในตลาดของคอมเพรสเซอร์ที่เป็นลูกสูบตอนนี้เราอยู่ตรงไหนยังไงครับ
เราเป็นเบอร์หนึ่งฮะ
เราพยายามหาทางส่งออก ขายกลับไปในตะวันออกกลาง แล้วก็ในอเมริกา
Brand Inside Executive วันนี้นะครับเราอยู่กันที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับผมอยู่ที่โรงงานกุลธรเคอร์บี้นะครับผู้ผลิตคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศครับที่สำคัญเป็นโรงงานแห่งแรกในประเทศไทยด้วยทำไมถึงเป็นโรงงานแห่งแรกในประเทศไทยได้วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณสุเมธ สิมะกุลธรนะครับผู้ก่อตั้งและอดีตประธานกรรมการของกุลธรเคอร์บี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ครับว่ากุลธรเคอร์บี้เนี่ยเป็นผู้ผลิตคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นแล้วก็เครื่องปรับอากาศ แต่ว่า อยากจะให้คุณสุเมธอธิบายนิดนึงแล้วกันครับว่าคอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงหรือเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ที่จริงคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็คือตัวก่อกำเนิดกำลัง เพื่อจะไปอัดความเย็นไปยังเครื่องปรับอากาศหรือตู้เย็น โดยใช้คอมเพรสเซอร์ตัวนี้เป็นตัวกำเนิดพลังงานที่จะไปทำให้มันเย็น
เรียกว่าเป็นหัวใจของ
เป็นหัวใจของของเครื่องทำความเย็น
และอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเราเป็นโรงงานแห่งแรกในประเทศไทย เราเป็นโรงงานแห่งแรกในประเทศไทยได้ยังไงครับ
ถ้าจะว่าไปก็ต้องประวัตินิดหนึ่ง
ครับ
ที่จริงผมเกิดต่างจังหวัดนะฮะพนมสารคามฉะเชิงเทราเมื่ออายุสิบสี่แม่ก็ส่งเข้ากรุงก็อยากจะให้ทำงานทางด้านช่างก็มาทำงานทางซ่อมเกี่ยวกับเครื่องยนต์เครื่องกลไกต่างๆแล้วเราก็ทำถึงตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบในสุดก็ต้องเปลี่ยนอาชีพเพราะอยากเรียนหนังสือมาเป็นเซลล์ เพราะต้อง ไม่งั้นต้องทำกลางคืนไม่มีเวลา ก็พอเป็นเซลล์ปุ๊บมันก็บวกด้วย basic ทางช่างมา ทำมาเจ็ดปีแล้วมาเป็นเซลล์สักแปดปี เออมันก็ อีกอันอีกอย่างหนึ่งทำให้เรามีความชำนาญ ในด้านการขาย
ผมเรียกว่ามีความรู้เริ่มจากช่างก่อน
ข้างก่อน
แล้วเปลี่ยนมาเป็นเซลล์
เป็นเซลล์
ก็เลยเป็นเซลล์ที่มีความรู้เรื่องช่าง
มีความรู้ทางช่างทำอะไรก็ง่ายก็เริ่มค้าขายเล็กๆน้อยๆ
ครับ
จนกระทั่ง เอ่อขายเครื่องเย็นขายไปขายมาเราได้เป็นเอเย่นเทคัมเซ่
อืม
เราบุกเบิกไง เป็นรุ่นแรกที่บุกเบิกเรื่องตู้แช่ตู้แก๊กควยตู้น้ำเย็น แล้วก็ตู้อะไรต่างๆเหล่านี้
นี่ก็คือเป็น
เป็นจุดเริ่ม
อืม
เราก่อกำเนิดมาจาก โครงการของรัฐบาล
ครับ
ในขณะที่ เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วว่าเราทำแต่เกษตรกรรม
ครับ
มีข้าวมีมันมียางสามอย่างเราไม่มีอุตสาหกรรมหลักเลยก็ระดมคณาจารย์ทั้งหลายอาจารย์บอกเออ บ้านเราเป็นประเทศร้อนนะ
อ่าเป็นเมืองร้อน
แล้วที่ไหนที่ไหนเนี่ยต้องการ ระบบความเย็นตู้เย็นเครื่องปรับอากาศเนี่ย คิดว่าในอนาคตจะมีความต้องการมากขึ้น
ครับ
ควรจะริเริ่มที่จะให้มี
คอมเพรสเซอร์นี่ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมแรกๆที่จะเกิดขึ้นในไทยเลย
ใช่ครับ แล้ว
อืม
เลยต้องบังคับให้เกิด
ครับ
ก็เลยให้ เอส จี วี ณ ถลางศึกษาโครงการว่าโครงการคอมเพรสเซอร์เนี่ยทำยังไงถึงจะเกิดให้ได้ เอส จี วี ก็ศึกษาอยู่ สาม ปี แล้วก็เสนอรัฐบาลในขณะนั้นปีสองหนึ่งว่าต้องมีแค่หนึ่งราย
ครับ
ถ้ามากกว่าหนึ่งรายอยู่ไม่ได้ ตลาดไม่พอ ถ้าหนึ่งรายนี่ก็จะเป็นการผูกขาด ก็จึงประกาศโครงการคัดเลือกว่าจะให้มาตรการส่งเสริมแล้วก็จะคุ้มครองโครงการนี้
ครับอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเพราะว่าต้องลงทุนเยอะใช่ไหมครับ
ต้องลงทุนเยอะ
แล้วก็ตลาดอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มาก
แต่ ตลาดยังจำกัด
อืม
แล้วก็โครงการนี้ จะให้ผู้ถือหุ้นที่เป็นผู้ฝ่ายบริหารเนี่ยถือหุ้นเล็กแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะให้ผู้ซื้อเข้ามาเป็นเจ้าของและร่วมบริหารด้วย ในสุดก็มีผู้เสนอทั้งหมด ห้าราย มีต่างชาติสักสี่ราย คนไทยก็คือตัวผมเอง
ก็คือทาง
หนึ่ง หนึ่งราย แล้วเราได้แบรนด์ที่ดีที่สุด ดังที่สุดในขณะนั้นนะคือเทคัมเซ่อเมริกาให้เราเป็น
ครับ
licensee เราก็ได้รับคัดเลือก
ครับ
เราก็เราก็ฟอร์มบริษัทตามนโยบายของรัฐบาล
เรียกว่าโรงงานของกุลธรเคอร์บี้เนี่ยเดินทางมาถึงปีที่ สี่สิบ แล้ว ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายยุคหลายสมัย ช่วงนี้ค่อนข้างจะหนักหน่อย
ครับ
เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็นเนี่ย จีนนี่ เขาผลิตกันมหาศาล พลเมืองเขาพันห้าร้อยล้าน
ครับ
เขาผลิตทิ้ง ห้าร้อยล้านอย่างเงี้ย เราสู้เขาไม่ได้หรอกต่อปี
โหพอฟังแล้วเนี่ยเห็นเลยว่าการแข่งขันดุเดือดมากเลยนะครับต้องถามต่อเลยครับว่าแบบนี้นี่กุลธรเคอร์บี้อยู่รอดมาจนถึงวันนี้ได้ยังไงครับ
เราพยายามหาดิ้นรนหาทางส่งออก ก็ต้องไปสู้กับยักษ์ใหญ่
อืม
คือเราก็พยายามเลี่ยงดูว่าไอ้ชิ้นส่วนไหนที่วอลลุ่มไม่สูงนัก แล้วที่ทางคู่แข่งเราไม่สนใจที่จะมาทำ ปัจจุบันเราไปได้ซื้อแบรนด์ที่โด่งดังในอเมริกาอีกแบรนด์หนึ่งคือ Bristol ย้ายโรงงานทั้งหมด มาผลิตในบ้านเราเนี่ย เราเปิดโรงงานตั้งแต่ปีที่แล้ววันที่ สิบ กันยา
ครับ
ขณะนี้เริ่มส่งออกของเราก็เป็นรุ่นที่ ขายกลับไปในตะวันออกกลาง แล้วก็ในอเมริกา แล้วก็ยุโรปพวกนี้
อืม
แล้วก็ในเอเชียนี้ด้วย
เห็นแล้วนะครับว่าจุดเด่นนะครับก็คือของกุลธรเคอร์บี้เนี่ย คือการจับตลาดเฉพาะทางแล้วก็เน้นส่งออกใช่ไหมครับ
ครับ
รวมถึงการมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยจากอเมริกาถึงสองแบรนด์ด้วยกัน
ครับ ทั้งสองแบรนด์
พอฟังอย่างนี้แล้วอยากรู้แล้วครับว่าผลิตภัณฑ์ของกุลธรเคอร์บี้ที่เป็นคอมเพรสเซอร์มีอะไรบ้างและมีความโดดเด่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพบกับผู้ก่อตั้งอีกคนหนึ่งนะครับยังไงตอนนี้ต้องขอบคุณคุณสุเมธมากครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณสุรพร สิมะกุลธรครับอีกหนึ่งผู้ก่อตั้งและอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของกุลธรเคอร์บี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยเรียกว่าต้องถามคุณสุรพร
ครับ
ใช่ไหมครับที่เราเห็นตรงนี้นี่มีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ก็มีตั้งแต่คอมเพรสเซอร์สำหรับตู้ตู้เย็นขนาดเล็ก
ครับ
ขนาดกลางและขนาดใหญ่
อืม
รวมทั้งคอมเพรสเซอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศระบบลูกสูบ
ครับ
ที่เหมาะสมที่ใช้ในตะวันออกกลางมาก
นี้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตัวคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบมีความโดดเด่นมีความแบบมันดียังไงบ้าง
คือลูกสูบเนี่ยเขาเรียกเป็น conventional คือมันจะทนทนทาน มีลูกสูบ มีก้านสูบ มี crankcase อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นโรตารี่เนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนน้อยกว่า
ครับ
แล้วก็เมื่อชิ้นส่วนน้อยกว่า ราคาจะถูกกว่า
อืม
เพราะว่า material ใช้น้อยกว่า แต่ว่าข้อเด่นของรถโรตารี่มันจะเงียบ
อืม
แต่ไม่ไม่ทนในในอุณหภูมิสูงสูง แต่อันเนี้ยจะเหมือนกับ working horse ใช้ทนทาน
คือเรียกว่าแข็งแรงทนทานอึดมาก
เขาเรียก niche market ของของลูกสูบเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยจะบอกไปแล้วแทบจะไม่มีคู่แข่งแล้ว เพราะเมื่อก่อนที่คู่แข่งเราคือ Bristol
บริสตอลนะครับ
อ่าแล้วก็เมื่อสามปีแล้วเราไปซื้อมา เราน่าจะคุมตลาด Middle East ได้ เพราะว่าเรามีproduct ที่เหมาะสม
อยากให้คุณสุรพรเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าโรงงานของกุลธรเคอร์บี้เนี่ยมีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
แรกเริ่มเลยที่มาตั้งโรงงานที่เนี่ยคุณทองคำซื้อที่ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเนี่ยสิบแปดไร่
สิบแปดไร่
สิบแปดไร่ หลังจากนั้นก็ห้าหกปีต่อมาเนี่ยเราก็ซื้อต่อเนื่องมา
ครับ
อย่างที่เรายินเนี่ยเป็นผืนที่สองที่เราซื้อ
อ๋อจริงๆที่เรายืนอยู่นี้เป็นผืนที่สองแล้ว
พื้นผืนที่สองเริ่มจากสิบแปดไร่ตอนนี้มีหกสิบห้าไร่
ตอนนี้มาตรฐานเราเป็นยังไงบ้างครับกำลังการผลิตเราเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าแรกเริ่มเราผลิต under Tecumseh license
ครับ
การที่เราผลิตได้ เราทดสอบอย่างดีแล้ว เราก็ส่งไปให้ Tecumseh เขา approve
ว่าได้ตามมาตรฐาน
ว่าได้มาแถวไหมโดยเฉพาะยิ่งลูกค้าของเราที่เนี่ยกว่าเขาจะใช้ของเราเนี่ยเขาต้องเอาไปทดสอบ
ครับ
เมื่อมีความมั่นใจแล้วก็ใช้ของเรา แล้วก็ส่งออก ปัจจุบันนี้คิดว่าตลาดส่งออกของเราน่าจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คือโอ้ส่งออกมากกว่าผลิตที่อยู่ในประเทศ
โอ้มาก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 ครับ
ครับผม ณถึงวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยลูกสูบนี่นะระบบลูกสูบนี่เราน่าจะเป็น leader ของโลก
แบบนี้ถามต่อเลยดีกว่าครับว่าไปซื้อบริสตอลมาแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยมีแผนการยังไงบ้างครับสำหรับของกุลธรเคอร์บี้ครับ
เราเนี่ยผลิตเท่าไหร่ก็ขายได้ แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่าเศรษฐกิจอย่างนี้มันทำให้บริษัทเนี่ยแบงก์ control สินเชื่อมาก
ครับ
จริงๆแล้วเราสามารถจะขายได้มากกว่านี้นะ แต่ก็ระบบสินเชื่อเนี่ยมัน
ไม่เอื้อม
ไม่เอื้อมเลย
อืมงั้นถ้าเกิดถามใหม่ดีกว่าว่ามองปีนี้ยังไงบ้างครับในฐานะที่ บริหารมานานมากสามสิบกว่าปีปีนี้นี่คุณสุรพรมองยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่า กุลธรเคอร์บี้มีอนาคตดีมาก โดยเฉพาะยิ่งระบบลูกสูบไม่มีแข่งกับเราได้หรอก ก็เหมือนอย่างคุณซื้อโน้ตบุ๊กมี Intel Inside you have to have เค เค Inside
อืม
เราเป็นเจ้ายุทธจักรครับ
ครับผมย้ำเลยว่าถ้ามี เค เค Insight อ่ะ นี่คือ
เชื่อใจได้ครับ
ของที่มีคุณภาพเห็นแล้วนะครับว่าตลอด
ครับ
สี่สิบ ปีที่ผ่านมา กุลธรเคอร์บี้เนี่ยเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามากตอนนี้ส่งไปถึงรุ่นที่สองแล้วใช่ไหมครับสำหรับกุลธรเคอร์บี้ต้องรอติดตามกันว่าจะมีทิศทางยังไงต่อไปในอนาคตในวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุรพรมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเราได้รับความรู้เกี่ยวกับคอมเพรสเซอร์ครับจุดกำเนิดความเย็นนะฮะและยังได้รู้ประวัติกว่า สี่สิบ ปีของกุลธรเคอร์บี้ผู้ผลิตคอมเพรสเซอร์ในตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศซึ่งเป็นโรงงานแห่งแรกในประเทศไทยด้วยครับฝากติดตาม Brand Inside Executive ได้ใหม่ในตอนหน้าครับ